ดวงจันทร์พลาซ่า ไหนทักทายภาษาจีน
你好，
你叫什么ชื่ออะไรคะ你叫什么
我叫ปางมณี
อันนี้
เอาตัวไหน
มันมามีเห็ดมันเป็นซุปมีเห็ดมีมัสลีมี
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกทัวร์ทุกคนนะคะ วันนี้ไกด์อลินจะพาเดินทางจากจังหวัดอุบลราชธานีไปยังนครหลวงเวียงจันทน์นะคะ อัตราค่าโดยสารอุบลถึงอุดร สามร้อยสี่สิบหก บาทนะคะ ออกเดินทางตั้งแต่ เจ็ดโมง มาถึงที่นี่บ่ายสองสามสิบนะคะ แล้วก็นั่งรถอุดรไปจนถึงนครหลวงเวียงจันทน์เพิ่มอีก แปดสิบ บาทนะคะทุกคน อีกอย่างหนึ่งจะมีรถโดยสารตั้งแต่อุบลหนองคาย แต่ว่าเราจองไม่ทันนะคะ แต่เราแนะนำว่าอุดรถึงนครเวียงจันทน์นี้ดีมากเลย เพราะว่าเขาจะแวะพาเราสแตมป์นะคะ ด่านทั้งสองด่านเลย ระยะเวลาจากอุดรเข้าไปถึงนครหลวงเวียงจันทน์สายตรงดิ่งไปจอดที่บขสเวียงจันทน์เลยนะคะ ใช้เวลาไปสองชั่วโมง
เสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้าไปสแตมป์รถก็จะจอดรออีกด้านหนึ่ง เราก็เข้าไปสแตมป์ด้านในเมื่อกี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว รถก็จะมารอด่านด้านใน
สำหรับใครที่กลัวว่ารถจะรอเรานานนะคะ แล้วไม่รู้จะกรอกเอกสารยังไง จะมีคุณลุงคอยช่วยก็ให้สินน้ำใจสักประมาณ ยี่สิบ บาทนะคะ อยู่ตรงด่านทางเข้าของ อ่า นครหลวงเวียงจันทน์ ส่วนด่านไทยไม่ได้เสียเงินนะคะ เราเสียที่ด่านนครหลวงเวียงจันทน์คือ ยี่สิบ บาทนะคะทุกคน
ถึงแล้วนะคะ
มาหอดจอ
สถานีขนส่งนครเวียงจันทน์เดี๋ยวเราจะไปโรงแรมกันเลยนะคะ เราจะไปยังไงก็ไม่รู้
ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะ
ดีจัง
เพราะมันเป็นเครือข่ายธนาคารเดียวกัน
นะ เราก็กำลังจะเดินไปโรงแรม
มันก็แปลเป็นเงินลาวมาให้เลย
เราไม่เสียค่าอะไรเพิ่มใช่ไหม
ไม่มีไม่มีครับไม่มีค่าธรรมเนียม มึงไม่ใช้โกโปร
เดี๋ยวจะลองเอาออกมาถืออยู่
สำหรับลูกทัวร์ที่เคยมาครั้งแรกเหมือนไกด์อลินนะคะ แนะนำให้หาโรงแรมที่อยู่เส้นหลักหน้าประตูชัย เพื่อความสะดวกในการเดินทางนะคะ โรงแรมของเราอยู่ไกล หาที่เช่ามอไซค์ไม่ได้ เราเดินทั้งคืนเลยค่ะทุกคน แล้วตอนกลับเราก็เหมาพี่สกายแล็บมา ก็ตกอยู่ประมาณคนละร้อยกว่าบาทนะคะ ส่วนร้านแลกเงินถ้าเกิดว่าเราต้องใช้แลกที่ขนส่งที่เราลงรถเมื่อกี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าอยากแนะนำให้เหลือเงินไว้แลกอยู่ที่แถวห้างตลาดเช้ามอนะคะ ก็คืออยู่ถนนเส้นหลักที่เราให้ดูเมื่อกี้เลยนะคะทุกคน เรทราคาจะดีมากเลย
ดวงจันทร์พลาซ่า
ไกด์อารินได้จองผ่าน Agoda มาก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงที่จะมาเป็นช่วงเทศกาลวันปีใหม่นะคะ ส่วนใหญ่โรงแรมก็จะเต็ม ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ
ชั้นไหน
สี่ เหนื่อยมาก
เมื่อย
เมื่อย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวห้องให้ดู
เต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 
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดแล้วนะคะทุกคน เราจะไปกินข้าว
ไปกินข้าวอยู่
อยู่ไหน
อยู่ไหน อยู่ไหน
<laughs> เราจะไปกินสิ้นดาดนะคะ ไปกินสิ้นดาด จีนสำคัญบ่เฮาคิดว่า
สำคัญ
นี่อยากเอาไปให้เบิ่งเลย ได้ใส่บ่คิดว่า
ได้ใช้
พี่พี่เอาไปลงช่องได้บ่นี่
ได้
เฮ้ย มื้ออื่นไปเที่ยวนำกันเป็นหยังล่ะ
ค่าโรงเรียนนั่นล่ะ
อุ้ยแม่นแม่นแม่นยังบ่ปิดเทอมเนาะ
แม่น
ไหนทักทายภาษาจีน
你好
你叫什么ชื่ออะไรคะ你叫什么
我叫ปางมณี ฉันชื่อปรางมณีนะจ๊ะ
เมื่อกี้แม่น้องปางมารับเราสองคนนะคะ
ให้ส่งให้กล้องส่งให้ให้ให้เจพีด้วย
แล้วตอนนี้ไกด์อารินก็พาทุกคนมาเดินอยู่ที่ตลาดยาวมากๆเลย น่าจะประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆได้อยู่ริมแม่น้ำนะคะ ซึ่งอีกฟากหนึ่งก็เป็นจังหวัดหนองคาย
เหมือนบ้านเราอะ
เสร็จแล้วเราก็จะไปกินสิ้นดาดกันนะคะทุกคน
ใหญ่มากจ้า
นี่ด้านอันนี้ด้านลมซีน อันนี้ด้านซ้ำซัน
โอ้
อันนี้แหละเนาะ
อันนี้
เอาตัวไหน
มันมามีเห็ด มันเป็นซุดมีเห็ด มีมักสลี มีอันเห็ดเข้มมีเห็ดนางรมนำ
ค่ะ
แต่แต่อันนี้มาเป็นซุด อันนี้จะสร้างเพิ่มเนี่ย ตัวนี้จะสร้างเพิ่มใน
อ่า โอเค
โอเค
โดย
เอาชุดหนึ่งบอก
ปะ ไปนั่งก่อนไหมหรือต้องสั่งเลยบ่
อันอันตั้งที่ไหนก็ได้
ไปนั่งก่อนก็ได้ปะโอเค บรรยากาศหล่อมาก
<laughs> โอ้ย มาตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็สั่งอาหารอยู่นะครับเดี๋ยวเจอกัน
อ่าเดี๋ยวจะ
ครั้งหน้านะครับ
ขออภัยในบางทีที่เสียงขาดขาดหายหายๆนะคะ เพราะว่าเราตัดเสียงรบกวนเนื่องจากว่าเขาเปิดเพลงกลัวติดลิขสิทธิ์นะคะ ลูกทัวร์ทุกคนเข้าใจเราด้วยนะ น้ำจิ้มของที่นี่ก็เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะคะ อร่อยติดใจกลับไปเดี๋ยวไกด์อลินจะลองทำให้เพื่อนๆดูลงในช่องนี้ด้วยนะคะ วิธีการทำน้ำจิ้มถั่วของประเทศลาว ค่าเสียหายวันนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน กีบ <laughs> เสร็จแล้วเราก็จะมาเดินย่อยนะคะ พอดีเรามามันเป็นช่วงเทศกาล ก็จะงานใหญ่นิดนึงนะคะทุกคน คนเยอะมากๆเลย ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งหนองคายที่ไทยนะคะ
เรากำลังนั่งสกายแล็บกลับไปที่พัก หนึ่งแสนกีบ เดี๋ยวไปชม
บางซอยคล้ายๆกับเยาวราชบ้านเราเหมือนกันนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน สมกับที่เป็นเมืองนครหลวงจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าที่พักนะคะ ถึงที่พักแล้วนะคะ สิบสี่ องศาเมื่อกี้ขับรถมาหนาวมากเลย สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์แล้วพบกับ อี พี สอง ที่เมืองเฟืองนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไกด์ Arin Chii ด้วยนะคะ